สวัสดีครับ สวัสดีครับ คิวร้องเพลงของผม6 โมงเย็นนู่น ใครกลับบ้านก่อนก็ไม่ได้ฟัง นะยกเว้นจะไปนั่งหน้าจอทีวีอยู่นะแต่ช่วงนี้หลังจากที่คุณชัยพัม beat up ไปแล้วบิวไปแล้วเนี่ยนะผมก็จะมาบิวต่อ เรื่อง ภารกิจนะเหตุการณ์ต่างๆที่เรามาอยู่วันนี้ และจะต้องก้าวต่อไปนะ งานวันนี้จริงอยู่อาจจะดูแล้วนะมันไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะ หลายคนอาจจะตกใจ เศร้าใจเสียใจ แค่นั้นพอหยุดหยุดหยุด เราจะต้องไม่ใจเสียไม่จิตตก เพราะว่าภารกิจเรายังมีอยู่ต่อไป การมานั่งจับเจ้าซึมเศร้าอมทุกข์นะให้คนเห็นนั่นน่ะ ไม่ดี เพราะว่าเราจะต้องอยู่ต่อไปด้วยจิตวิญญาณและความเข้มแข็งนะครับฉะนั้น ภารกิจจากนี้ไปก็ถือว่าจะต้องทดสอบ หนักหน่วงมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเราจะไม่โดนนะครับแล้วก็โดนทดสอบมาจากสภาวะเศรษฐกิจการเมืองและก็สังคม จากนี้ไปสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมนั้นก็ยังไม่ดีขึ้น และนั่นย่อมส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของ ASTV News 1 และกลุ่มผู้จัดการ ก็ด้วยงานวันนี้แหละครับมาช่วยกัน Save News 1 เพื่อให้อยู่ต่อไปนะครับ เพื่อให้ทำหน้าที่ ทั้งในฐานะสื่อมวลชนและก็เป็นตัวแทนผู้ซึ่งปกป้องผลประโยชน์ ให้ประชาชนให้บ้านเมืองนะครับ อย่างที่ CEO ปั๊บว่าไว้อันไหนเราดีเราก็เชียร์อันไหนเราเฮียที่ไหนที่มันเฮียเราก็ด่านะครับ นะ เป็นภารกิจหลักของเราอันไหนส่งผลกระทบต่อประชาชนผลประโยชน์ของประเทศบ้านเมืองเราก็ต้องร้องแอะโวยวายเป็นธรรมดานะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับฉะนั้นก็ วันนี้ จะว่าเป็นการตรวจสอบ จิตวิญญาณ ของเราที่จะมาอยู่ร่วมกันเพื่อก้าวต่อไปก็ถูกต้องนะครับ ถ้ามานั่งซึมเศร้าเสียใจย่อมทำให้คุณสนธิ อยู่ในสภาพที่ไม่แฮปปี้แน่นอนล่ะครับ ฉะนั้นเราจะต้องแสดงให้เห็นถึงว่าเรามีจิตวิญญาณ มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามเราจะก้าวหน้าต่อไปนะ สู้ไปทำงานต่อไปจนกว่าคุณสนธิจะกลับเข้ามาอยู่เป็นขวัญใจขององค์กรนี้เหมือนเดิมนะครับก็ วันนี้อาจจะเช้าไปนิดนึงที่ผมมากล่าวต้อนรับ ญาติพี่น้องแฟนๆไม่ใช่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องแฟนๆรายการนะและผู้สนับสนุนรายการและกลุ่มของ ASTV นะครับและกลุ่มผู้ที่รักบ้านรักเมืองรอบเย็นถ้ามีโอกาสก็จะมากล่าวพบปะกับพี่น้องเหมือนเดิมนี่ยังเช้าอยู่หลายท่านอาจจะยอมอาจจะมาช้าหน่อยเพราะว่า save กำลังไว้เป็นขาดิ้นขา dance นะครับตอนเย็นเพราะว่ารายการนี้เราอยู่ต่อไปจนถึง 2 ทุ่ม นั่นเป็นเวลาเป็นทางการแต่ ใครถ้ามีกำลังวังชาต่อไป นักดนตรีก็พร้อมที่จะยืนหยัดต่อสู้เพื่อให้ท่านดิน dance dance นะฮะต่อไปจนไม่สิ้นสุดวันนี้ก็ขอ ต้อนรับทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่ง ที่มาเป็นกำลังใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือ ASTV เราก็จะทำหน้าที่ อย่างจริงจังมั่นคงเด็ดเดี่ยวเหมือนอย่างที่เคยเป็นมานะครับไม่หนีไปไหนไม่ถอยไปไหนนะ ด้วยความแข็งแกร่งและด้วยความสัตย์ซื่อต่อหน้าที่และต่อประชาชนนะครับขอบพระคุณนะครับที่มาตอนเช้านี้ครับสวัสดีครับ ส่วนเพลงรอ 6 โมงเย็นนะครับ มืออาชีพเข้ามาแล้วเดี๋ยวรับรองไม่ผิดหวังฟิตซ้อมมาไม่ได้อ่อนซ้อมเลยนะครับวันนี้รอรายการกันนะครับได้ดิ้นได้แดนซ์กันนะครับ อ๋อ อ้าว ร้องเพลงต้อง6 โมงเย็นตอนนี้มันยังไม่ได้บิ้ว ลูกคอยังไม่ได้เข้าที่ มันต้องมีจอมีส่วนประกอบไม่หางเครื่องยังไม่มาเลย หางเครื่องยังไม่ตื่น ไม่ได้หางเครื่องยังไม่ตื่น ไม่ได้หางเครื่องประกอบยังไม่ตื่น ไม่ได้ไม่ได้ หางเครื่องก็จัดไว้แล้ว นี่หางเครื่องจำเป็นยังไม่ได้ค่ะ นี่หางเครื่องฉุกเฉินใช่ไม่ได้ <laughs> เอาหน้าอดใจรอนะรับรองไม่ผิดหวังหลังจากที่พลาดมาหลายงานเลยนะ ก็เป็นบรรยากาศที่เราจะมีความสุขด้วยกันนะครับอะไรที่อาจจะซึมเศร้าเก็บไว้ข้างในทิ้งไว้ซะเพราะจากนี้ไปเราจะต้องเดินไปร่วมกัน มีภารกิจอีกนานนะ มากมายนะ ก็ขณะที่เรากลุ่มเราเนี่ยนะ เป็นกลุ่มที่ต้นทุนต่ำที่สุดแล้วนะ แต่มีคุณภาพสูงนะครับขอบพระคุณนะครับ คนดีไม่มีวันตายนะครับ คนดีไม่มีวันหายไปด้วยนะครับไม่ได้ตายอย่างเดียวนะคนดีจะต้องอยู่ต่อไปครับ คนดีพร้อมจะต้องทำหน้าที่ในฐานะสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนคนดีของบ้านเมืองนะรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมของบ้านเมืองนี่ก็ มาประมาณ 10 โมงครึ่งก็ทยอยกันมานะครับพร้อมที่จะรับ พวกแถวหน้าที่จองคิวไว้เลยจะคิวแรกๆเลยนะขาประจำเลยใกล้เวทีนะ ฉะนั้นออกไปเดินบ้างก็ได้ไม่เป็นไร นะเดินบ้างก็ได้ เดี๋ยวจะนั่งนานๆได้เป็นง่อยนะ เดี๋ยวเขาก็บิ้วกันเองล่ะ